สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงเต๊ะในรูปแบบใหม่นะ หลังจากที่เขาอัพ patch ลมพิ้วเพลงกระบี่นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของเก้าหยินมาแล้ว ได้เปลี่ยนระบบการลงเต๊ะแบบใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งจะใช้ควบคู่ไปด้วยกับการลงดันเล็กแบบทั่วไป นะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาอธิบายกันเลยครับ เดี๋ยวออกจากบ้านก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ผมก็จะอัดแบบไม่ได้ตัดต่อนะ แต่ผมลงไว้ละส่วนหนึ่งนะครับ ลงไว้แล้วส่วนหนึ่ง ก็เดี๋ยวแอบก่อน เดี๋ยวโดนทืบ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ระบบเตะนะครับ มันจะเปลี่ยนรูปแบบไปใช้ร่วมกับการลง ดันเล็กนะ ซึ่ง ไอ้ลงดันเล็กเนี่ยก็จะลงได้ทุกวัน แต่เตะนะครับจะได้แค่สัปดาห์ละครั้ง ซึ่งเราสามารถกดมาดูข้อมูลได้ ตรงหน้าต่างท้าดวลเนี่ยท่องยุทธจักรเนี่ยครับก็อยู่ตรงไหน อยู่ตรงการต่อสู้ของข้าและก็อันสุดท้ายสุดนะครับท่องยุทธจักรนะ เตะนะครับจากเดิมเราต้องลงเจ็ดรอบใช่ไหมทีนี้เขาให้ทำ quest เป็นรายสัปดาห์ ซึ่งเราจะทำ quest พิชิต dungeon กองกำลังนะหรือดันเล็กนั่นแหละ ตาม quest ที่เขาระบุไว้ในกล่องรางวัล มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หกเลเวลเลเวลหนึ่งก็จะเป็นเตะทั่วไปพวกป่าชาพวก เซินอะไรพวกนี้นะครับ เลเวลสองก็จะเป็นสำนักที่ สูงขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นเตะระดับสองนั่นแหละนะครับแล้วก็เตะสามเตะสี่ไล่ขึ้นมาที่มีเพิ่มมา อีกสองอย่างก็จะเป็น ระดับ จวนอ๋องฉินเหนือฟ้าพักเทียนหลัววังเมคาสุนทรีแล้วก็อันสุดท้ายเลเวลหกเนี่ยจะเป็นวังจิ้งเทียนภูทมินปราสาทมังกรคู่นะ ข้อดีของเตะแบบใหม่นี้ก็คือเราสามารถลงกับเพื่อนได้ไม่จำเป็นต้องลงคนเดียว จากปกติเราต้องลงคนเดียวแค่คนเดียวเนาะทีนี้เราสามารถลงกับเพื่อนได้แบบหกคนเลยหนึ่งตี้นะครับลงได้เลยนะครับ ในระบบของรางวัลเนี่ยก็จะแบ่งเป็น รางวัลท้าดวล ประจำวันนะก็จะเป็นพวกกล่องซ่อมนะครับอันนี้ผมลงไปแล้วอันนี้ก็ลงไปแล้วเก็บ quest ไปแล้ว ที่ยังไม่ลงเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือเป็นปลา ปราสาทตึกเมคาคมนะเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับตึกเมคาคม ตรงไหนวะนี่ไง ผมก็จะลงให้ดูแล้วก็จะมารับของรางวัลให้ดูนะ สร้างตี้ก่อนเกือบลืม ทำตี้ ใช้เวลาลงไม่นาน ถ้าเป็นเซิร์ฟสี่ตอนนี้ก็จะตึงมือหน่อยนะครับ ลองอัพตัว อัพเตะอัพอุปกรณ์อัพชุดอะไรให้เยอะกว่านี้ครับ เห็นเซิร์ฟสองเนี่ยตัวมันตันแล้วลงเต๊ะพวกนี้แป๊บเดียว แต่พอไปเจอพวกวังจิ้งเทียนอะไรพวกนี้ก็ยากอยู่นะ ต้องลงอย่างน้อยก็สองคนนะสองคน ถึงจะเอาอยู่นะครับ เพราะมอนมันก็ค่อนข้างโหด แล้ว skill ที่ใช้ก็ skill ป่วนใช้ได้ ลองไปดู ลองไปลองเล่นดู ไปลองเล่นดูนะ เดี๋ยวผมลงให้จบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรับของรางวัลให้ดูเลยนะ คอนเทนต์อาจจะมีไม่เยอะนะครับ แต่ก็จะมาเรื่อยๆ ยังมี skill ใหม่อีกนะครับ ที่ยังไม่ได้รีวิวนะ เป็น skill ที่มาพร้อมกับ patch นี้นะ แล้วก็มีระบบใหม่อีกหลายอย่างเลยครับ ส่วนการลงเต้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ลงเหมือนเดิม บอสก็มีโอกาสที่จะหกล้มได้ โอเค อันนี้คือครบหกแล้วนะ ก็จะกดออกไปเลยนะ ในส่วนของของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นแบบหลอมรวม เดี๋ยวมีอะไรก็เดี๋ยวไปดูกัน ก็ตอนนี้ผมลงครบหมดแล้ว เงื่อนไขที่เขาจะให้มาเนี่ย เขาจะเขียนบอกว่าเราต้องไปลงอันไหนบ้างนะ ลงให้ครบตามเงื่อนไขที่เขาให้มาในแต่ละสัปดาห์ เราก็จะได้ของรางวัลนะครับ แล้วก็จะกดรับของรางวัลมาเลย จะได้รับเป็นห่อชื่อเสียง อืม ไม่รู้มันเข้าตรงนี้เลยหรือว่าต้องรอจดหมาย อ่ะ เข้าเลยนะครับ ของข้างในก็จะมีเป็นพวกเต๊ะนะ ระดับกลาง แล้วก็ป้ายจอมยุทธให้ แล้วก็จะมีคะแนนท้าดวลนะฮะ อันนี้จะแอดเข้าไปเลยในในหน้าต่างร้านค้า เป็นแต้มตรงนี้ จำกัดสูงสุดได้ก็ หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ได้ยาเปลี่ยนเอ็นผสาน ยากดนะ จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็คือเราจะได้ยากดนะ กดปราณได้ กดจุดได้ กด skill ได้เนี่ย ลองกดให้ดู เอ้ย กดไม่ได้ กดได้เฉพาะ skill เออ กดได้เฉพาะ skill พูดผิดขออภัย แต่ skill ที่กดได้จะเป็นพวก skill ยุทธจักรนะ skill ที่เป็นของสำนัก ของนิกาย ของสันโดษนี่กดไม่ได้ กดได้แค่ skill ที่เป็นยุทธจักรเท่านั้นนะครับ มีอะไรบ้างล่ะ skill ที่เป็นยุทธจักรก็จะเป็น skill ที่ drop จาก dungeon นะครับ เป็นต้นนะ ผมก็จะมา up skill เอ่อ ขอดูก่อนนะ skill ดาบ ดาบสยบยอดยุทธนะ ผมก็จะอัพไว้นะครับ นี่ กดได้ อันนี้เป็น skill ยุทธจักรนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เรื่องของเต๊ะแบบใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้เราจะรับพวกไอ้นี่ได้ด้วยนะครับ พวก เควสรายวันนะ เควสลง dungeon รายวันนะครับ ก็นี่เลย ตรงท้าดวล ตรงหน้าต่างท้าดวลเนี่ย เรารับรับได้ทุกวันจะได้เป็นพวกกล่องซ่อมนะครับ นี่ลงครบก็จะได้ ตรงนี้จะมีเขียนกำกับกำกับไว้ว่าวันนี้ลงไปแล้วกี่รอบนะครับ นี่ นี่ท้าดวลประจำวันก็ได้เป็นไอเทมแบบนี้คล้ายๆกันนะ แต่จะได้เป็นกล่องซ่อมมา ไม่มีป้ายจอมยุทธให้ เป็นเหมือนลงดันเล็กประจำวันทั่วไปนะครับ มีไข่อีเตอร์ มีผงลงผงแร่นะครับ เอาไว้ทำวัสดุในการอัพชุดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆแล้วกันนะ เอาแบบเข้าใจง่าย ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย สวัสดีครับ